รุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปกว่า 500,000 บาท ใครหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ คันนี้ NISSAN NAVARA 2.3 VL 4WD ปี 2021 กระจังหน้าโฉมปัจจุบันครับสีโครเมียมตัดด้วยสีดำเท่ๆแบบนี้เลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ quad LED ลูกแก้วสีดวงสว่างชัดเจน ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบเลย ล้อแม็กเดิมโรงงานสี two-tone ขอบ 18 นิ้วสภาพสวยพร้อมใช้งาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว LED มีกล้อง มี blind spot ให้ครบเลยครับ ไฟท้าย LED เส้นสายสวยงาม กล้องหลังเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะครับในน้ำหนักเบามากครับผม คันนี้ติดตั้ง roller มาให้แล้วด้วยครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับผม ภายในได้เบาะหนังสีดำเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางพวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ต มีmultifunction และระบบล็อกความเร็ว cruise control กล้องมองรอบคัน 360 องศาก็มีให้ ระบบนำทาง navigator ก็มีให้ครบเลยครับ ขับ 4 ขับ 2 ปรับตรงนี้ได้เลยครับ เลือกได้ตามสภาพถนนที่เจอ มี diff lock ให้ด้วย ลุยทางโหดๆได้สบายเกียร์ออโต้7 speed มีระบบ manual ด้วย บวกลบเกียร์ได้เลยครับ เบาะแถว 2 กว้างนั่งสบาย headroom legroom เหลือๆ ที่พักแขนมีที่วางแก้ว 2 แก้ว แอร์หลังก็มีให้ครบเลยเย็นทั่วถึงแน่นอนครับ และที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ค่าตัวเพียง 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 บาทตลอดสัญญา ใครสนใจทักหาผมได้เลยครับ ตามช่องทางนี้เลย ออกรถกับเรา warranty ให้ 3 ปี คุ้มครองอะไหล่ 247 รายการ ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วไทยอีก 3 ปี รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ระบุในสัญญาให้ด้วยตรวจพบ รับซื้อคืนเต็มราคาครับผม สบายใจได้เลยครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดรถสวยๆรถดีๆ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม